ชมพู่อารยาเฉลยด้วยคลิปนี้ สาเหตุที่พี่สายฟ้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มกันแล้วสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนม ขวัญใจแฟนคลับอย่างน้องสายฟ้า น้องพายุ ที่อีกไม่กี่เดือนก็จะอายุครบห้าขวบแล้ว ช่วงนี้รับบทเป็นพี่ชายที่แสนดี ช่วยคุณแม่ชมพู่อารยา เลี้ยงลูกสาวคนเล็กอย่างน้องแอบิเกลวัยสี่เดือน ที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูโดยล่าสุดหม่ามี้ชมพู่ได้ก้าวสู่วงการ TikTok เต็มตัว ทำคอนเทนต์คอนใจเกี่ยวกับแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ของซุปตาร์ ที่งานก็ต้องทำ แฟชั่นก็ต้องถ่าย แถมลูกๆก็ต้องเลี้ยง ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยคำตอบสุดพีคว่าไม่ต้องถามแล้วนะว่าพี่สายฟ้าไปทำอะไรมา ถึงได้อ้วนตุ๊บตับขนาดนี้ คลิปนี้มีคำตอบเฉลยแล้วจ้า
กๆ ไม่ต้องถามแล้วนะว่าพี่สายไปทำอะไรมา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ